หนังสือเล่มต่อไปที่อาจจะพาคุณไปค้นพบบทเรียนที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ค่ะ กับหนังสือเล่มนี้ น่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่ตอนอายุ 20 When I Wish I Knew When I Was 20 ค่ะ เคล็ดลับพัฒนาความคิดและพลิกปัญหาให้เป็นโอกาส ส่งตรงจากรั้วสแตนฟอร์ด หนังสือน่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่อายุ 20 What I Wish I Knew When I Was 20 เล่มนี้ เขียนโดย Tina Seelig ผู้อำนวยการบริหารหลักสูตรการลงทุนทางเทคโนโลยี แห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ที่ได้รวบรวมเนื้อหากรณีศึกษาตลอดจนแบบฝึกหัดต่างๆ ที่ใช้จริงในชั้นเรียน วิชาซึ่งเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแบบละเอียด ราวกับผู้อ่านได้เข้าไปนั่งในชั้นเรียนด้วยตัวเอง รวมถึงประสบการณ์ในชีวิตที่น่าสนใจของผู้เขียน โดยเนื้อหาในเล่ม เน้นไปที่เรื่องของการมีแนวคิดสร้างสรรค์และแตกต่าง ซึ่งจะช่วยให้คุณได้มุมมองที่ดีในการดำเนินชีวิต และนำไปปรับใช้ในการทำงาน โดยหนังสือเล่มนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งจบการศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัย เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการเตรียมความพร้อม ก่อนออกไปสู่สังคมของคนทำงาน แต่ก็ยังเหมาะสำหรับคนวัยอื่นๆ เช่นกันค่ะ เพราะเมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบ คุณก็ได้พบกับแนวคิดดีๆ ที่คุณสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้อีกด้วยค่ะ